สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาสอนการปั๊มหัวใจของ TikTok กันเนาะทำยังไงก็มารับชมพร้อมกันได้เลยนะครับคุณนี้แล้วก็มาที่เว็บไซต์ที่เราจะทำการปั๊มในนี้ผมก็จะเลือกใช้เป็นตัวเว็บ KMM-TH จุด com นะครับ อ่าพอเข้ามาแล้วก็กดคำว่าสมัครสมาชิกแล้วก็สมัครให้เรียบร้อยนะผมก็สมัครวันที่เรียบร้อยครับก็ใส่ชื่อใช้งานครับแล้วก็รหัสผ่านที่เราสมัครไปเมื่อกี้เนาะผมก็สมัครวันที่เรียบร้อยแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ อ่าทำไมขึ้นอย่างนี้เนาะแล้วก็ กดคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะแล้วก็ใส่ชื่อใช้งานครับที่สมัครเมื่อกี้ใหม่เนาะ แล้วก็กดคำว่าลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยครับตรงนี้ก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหน้าอ่าโปรแกรมของเราเนาะ ก็สังเกตคำว่าหมวดหมู่แล้วก็กดเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นหมวดของ TikTok นะครับแล้วก็ YouTube ไอ จี Instagram ก็สามารถเลือกใช้งานกันได้เลยเนาะวันนี้ก็จะมาสอนการปั๊มหัวใจของ TikTok แล้วกันนะครับก็กดคำว่า TikTok บริการแนะนำของตัวเว็บ KMM-TH นะครับผม พอติ๊กเข้ามาแล้วก็กดคำว่าบริการนะตรงนี้ก็จะเป็นการปั๊มผู้ติดตามครับปั๊มวิวปั๊มหัวใจปั๊มแชร์ปั๊มคอมเมนต์ก็มีให้เลือกใช้งานกันครบเลยนะครับก็สามารถปรับแต่งการใช้งานได้เลยนะว่าจะใช้อันไหนกันนะครับผมก็จะเลือกเป็นการปั๊มหัวใจแล้วกันนะมันก็จะเขียนคำว่าเลขหมายบริการครับ สี่แปดหนึ่งเจ็ด เนาะตรงนี้เนาะ TikTok ปั๊มหัวใจคลิปวิดีโอครับผมนะ อ่าก็กดเข้ามาเลยนะครับผมตรงนี้ก็ มาที่ TikTok เราก็เลือกคลิปที่เราจะต้องการปั๊มนะผมก็จะเลือกเป็นปั๊มนี้แล้วกันอ่าเลือกเป็นคลิปนี้ที่ต้องการปั๊มเนาะ แล้วก็ติ๊กเข้ามานะครับผม อ่าตัวนี้ก็จะเป็นโพสต์ขายของนะหรือว่าจะโพสต์อะไรก็ได้นะก็ช่วยเรื่องการดันฟีดนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ขายที่กำอ่ากำลังทางการอาการตลาดออนไลน์ใน TikTok เนาะก็ช่วยดันฟีดแล้วก็ดันคลิปวิดีโอให้ขึ้นหน้าฟีดคนไทยนะครับผมนะ แล้วก็ช่วยเปิดการมองเห็นให้เปิดการมองเห็นได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็กดลิงก์เข้ามาเนาะ ตัวนี้ก็ประมาณนะครับสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าหมื่น นะครับผมนะสอง อ่า สองหมื่นห้าพัน นะครับขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยนะผมก็ปั๊มสักดูให้ดูสักประมาณสองร้อยครับ งบกันอยู่ที่สิบห้าบาทเนาะลิงก์ที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้แล้วก็วางเข้ามาได้เลยครับผม ตรงนี้ก็เช็คลิงก์ให้ดีครับแล้วก็อย่าลืมเปิดเป็นสาธารณะให้เรียบร้อยด้วยนะครับผม แล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ อ่าระบบได้สั่งซื้อคุณแล้วก็รอขึ้นสักครู่เนาะ นี่ครับหัวใจของเดิมมีประมาณสี่หัวใจนะครับผมนะแล้วก็รีดูเรื่อยๆนะครับผม ข้อดีของเว็บไซต์นี้ก็คือเป็นอ่าระบบอัตโนมัติทั้งหมดเนาะไม่ต้องทำอะไรเลยก็สามารถสั่งงานได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ต้องทักหาแอดมินให้ทำการปั๊มให้เนาะ ก็สามารถมาใช้งานยี่สิบสี่ชั่วโมงได้เลยครับ นำมาแนะนำระบบคร่าวๆของเว็บไซต์นี้กันเนาะพวกใครที่ยังไม่มียอดเงินในการปั๊มตรงนี้ก็มากดคำว่าเติมเงินนะครับ ตรงนี้ก็มีอยู่สี่ช่องทางการใช้เงินเนาะทั้งสแกน คิว อาร์ Code ธนาคารครับ TrueMoney Wallet อั่งเปา Wallet แล้วก็บัตรเครดิตบัตรเดบิตเนาะ ตรงนี้ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ทุกธนาคารนะครับแล้วก็ใครที่ไม่มีธนาคารจริงเนาะก็สามารถมากด TrueMoney Wallet แล้วก็กดเติมนะตรงนี้ก็เป็นช่องทางกดอ่า ใส่ไปเนาะ ก็ต่อไปผมจะเติมสักหนึ่งร้อยครับแล้วก็กดยืนยันเนาะเติมเงินครับ อ่าตรงนี้ก็ใส่เบอร์นะผมนะแล้วก็รับ โอ ที พี แล้วก็กรอก โอ ที พี ได้เลยเนาะ ระบบจะทำการ add เงินให้ทันทีแล้วก็เข้าอัตโนมัติเนาะ แล้วก็ใครที่เติมช่องทางนี้ไม่เป็นก็สามารถทักอังเปา wallet ให้แอดมินได้เลยนะครับตรงนี้เนาะก็สามารถทักอังเปาปุ๊บแล้วก็ทักหาแอดมินครับหรือว่า add ไลน์เนาะ @KMM-TH เนาะแอดมินก็จะทำการ add เครดิตให้เรานะครับผม อ่ะเราก็มาติดตามประวัติการซื้อของเราได้ที่ตรงนี้เนาะประวัติการซื้อนะครับ ตรงนี้ก็รอดำเนินการเนาะถ้ามันเสร็จแล้วมันก็เขียนว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับผม ตอนนี้ก็ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสี่ นาทีครับหรือว่าอาจจะนานกว่านั้นก็อยู่ที่ระบบของเซิร์ฟเวอร์นั้นๆด้วยครับ แล้วก็ใครที่มีปัญหาในการสั่งซื้อครับหรือว่าอยากติดต่อแอดมินก็มาตรงคำว่าติดต่อฝ่ายครับตรงนี้ครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นช่องทางการติดต่อแอดมินโดยตรงนะครับติดต่อผ่าน LINE เท่านั้นนะครับ หรือว่าจะ add LINE KMM-TH ได้ผมนะทำการเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาของทุกวันนะครับ หรือว่าใครที่ใช้งานไม่เป็นครับหรือว่าเป็นมือใหม่ในการปั๊มก็กดช่อง YouTube ตรงนี้เนาะตรงนี้ก็จะมีการสอนต่างๆครับ ก็มีการสอนปั้มวิวครับสอนปั้มไลค์คนไทยเนาะหรือว่ายังก๊อปลิงก์ไม่เป็นก็สามารถดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างได้เลยเนาะ เรามาดูคลิปของเราว่ามันขึ้นยังครับก็มีประมาณสามสี่หัวใจของเดิมเนาะ อ่าตรงนี้ก็ขึ้นมาเรียบร้อยครับสังเกตว่าหัวใจตอนนี้มีประมาณสองร้อยสิบห้าหัวใจครับคือขึ้นครบเต็มจำนวนแน่นอนครับแล้วก็ขึ้นไว้ว่างประมาณ สามนาทีครับผมที่รออยู่ตรงนี้เนาะ ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขึ้นจริงแล้วก็ขึ้นคลิปอ่าครบเต็มจำนวนแน่นอนนะใครที่อยากใช้งานหรือว่าอยากเปิดฟีด ให้วิดีโอครับหรือว่าพ่อค้าแม่ขายที่กำลังเริ่มทำการตลาดออนไลน์ใน TikTok เนาะก็สามารถลองมาใช้บริการการเว็บ เค เอ็ม เอ็ม ได้นะครับผมก็จะทิ้งเว็บไซต์นี้ไว้ใต้ description หรือว่าใต้คอมเมนต์เนาะหรือว่าจะ search ใน Google ในตัวตรงก็ได้นะครับพิมพ์คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ขีดศูนย์ก็จะเจอเว็บไซต์นี้เว็บไซต์แรกกันเนาะวันนี้ก็ไม่มีอะไรเราเจอคลิปหน้านะครับผม